ธีรศิลป์-ชนาธิปคู่หูนรกแตกยิงระเบิดเถิดเทิง ฟุตบอลไทยลีกวันที่ 6 เมษายน 2567 BG ปทุมอยู่ในชุดสีน้ำเงิน เชียงรายอยู่ในชุดสีเหลือง ธีรศิลป์แดงดา เจชนาธิป BG ปทุมลงในครึ่งแรก เจชนาธิปเลี้ยงลูกกระชากลากเลื้อย สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับของเชียงราย ส่วนพี่ธีรศิลป์แดงดาเล่นง่ายๆ จ่ายแม่นๆ จ่ายเข้าขาอิคซานฟานดี้ ทั้งโหม่งทั้งยิงในครึ่งเวลาแรก 2-0 ธีรศิลป์ยิงลูกโทษ 1 ลูก เชียงรายก็สู้ได้ดี เล่นเอากองหลังของ BG ปทุมปั่นป่วน ประตูของ BG ปทุมเซฟลูกได้หลายลูก ความพยายามของเชียงรายได้ผล มิดเกลยิงจุดโทษ 1 ลูก และครึ่งหลังมิดเกลก็ยิงได้อีก 1 ลูก จบเกมด้วย BG ปทุมชนะเชียงราย 3-2 การประสานงานเล่นเข้าขากันระหว่างเจชนาธิปกับธีรศิลป์แดงดาสุดยอด ฟุตบอลทีมชาติเล่นได้ดี ไทยลีกก็เล่นได้ดี สนุกสนานเร้าใจ